ทาเล็บตรงนี้ไหมจ๊ะอย่างนี้เหรอลูก
นมอันนี้มันมือได้มาจับเรียบกัน
อ๋ออะไรนี่เหรอ อ๋อเล็บหนูเหรอ ขอโทษค่ะ
เอาคุณเลย
ครูครู
เอาจับแล้วแนวเย็บให้หนูหน่อย
อาจารย์คะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะปึ๊บนี่เหรอคะ
พี่แตนช่วยจับ
สวยจังดูดูน้องเพชรสวยมาก
พี่แตนถ่ายเล็บให้ครูหน่อยค่ะ
ไหนได้ค่ะ
ถ่ายเล็บให้ครูหน่อยค่ะ
โอ๊ย สายไปครูอ๋อคุณครูมาค่ะ คุณครูขาโอ้ยคุณครูขาเนี่ย
อย่ามาครูกัน
คุณครูจะไปสอนนักเรียนเหรอคะ คุณครูขา นี่ค่ะ เอาอีกนะคะ เอาอีกเอาจ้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 า
เดี๋ยวมันกัดกระเล็บเดี๋ยวแมงมันกัดกระเล็บ
โอ้กับกับตาเล็บมันจะกระทาเล็บเหรอเอามาทาเอาคุณคุณครูมาทาอีกคุณครูมาใส่ก่อน
แมงอะไรล่ะลูก
แมง
อุ้ยคุณครูในนี้สวยมากเล็บสวยมากนี่นี่คุณครูดู
แมงคาม
นี่ คุณครูดู สวยมาก
มามากัดทำไม
มันคุณครูมาอย่าเพิ่งหัก
มากัดทำไมแล้ว
อย่าเพิ่งหักค่ะ คุณครูใส่ให้ห้าเล็บเลยนะ คุณครูต้องใส่ห้าเล็บเลยนะคุณครู มาค่ะ
ดึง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 ไม่สวยแล้ว
คุณครูได้สองเล็บแล้วอ่ะคุณครูสวยมาก
แค่นี้
ไหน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 อีกนิ้วหนึ่งอีกนิ้วหนึ่งค่ะคุณครู
อีกนึง
ไม่ไหว
ว้ายคุณครูจัน
ไหว
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
กี่เล็บแล้วคะหมดยังคะคุณครูเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วก้อยค่ะ
อุ้ย
คุณครู
อืม
นิ้วก้อยค่ะ
น้ำหมดแล้วหมดแล้ว
ยังค่ะอันนิ้วโป้งคุณครูได้ยัง
เฮ้ยมันจะยอแล้วไม่ใช่จะขาดแล้ว
ดู อุ้ยคุณครูดูนี่ คุณครูทำไมสวยจังเลย เบมือออกมาคุณครูสวยมาก เอาอีกนิ้วเดียวอีกนิ้วเดียวนิ้วโป้นิ้วโป้อีกนิ้วเดียวคุณครู เอาคุณครูเอาแมวเหมียวใส่เลย หรือว่าอะไรนี่ตัวอะไร
เหมียวเหมียว
แมวเหมียวเหรอโอ้ยคุณครูป้า
น้าตา
จ๋า
ให้แม่แจนแม่แจนแม่แจนมันนอนแล้วมันนอน
ป้าให้แม่ดูนะ โอ้มันนอนแล้วเหรอลูกอืมมันนอนกดกี่นอนแล้วกดกี่นอนแล้ว
นอนนอน
โหเห็นเล็บพี่พลอยไหม
นอน
กดกี่เห็นเล็บพี่พลอยไหม
เก็บมันเด็ดเฮ้ยมันเด็ดเก็บก่อนไหม
เห็นเล็บพี่พลอยไหมคุณครู
เนี่ยมาเอากิน
มาคุณ คุณครูเอามือมาคุณครูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทาเล็บให้คุณครูนะ
เอามือตุ้ยเอามือตุ้ยตุ้ยเลยลูกตุ้ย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 ใส่ปาก เอออย่างนั้นแหละโอเคอ่ะตุ้ยตุ้ยตุ้ยอีกลูกตุ้ยอีกตุ้ยอีกเออตุ้ยตุ้ยเออโอ้ยเก่งมากอ่ะตุ้ยอีกตุ้ยอีก อร่อยไหมคะแซ่บบอแซ่บไหมลูกแซ่บแซ่บไหมคะแซ่บไหมคะโอ้โหกินไข่อีหลีลูกข่อยแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่โว้ยเรียกหัวนิ้ว